ฉันทำอะไรอะไม่เคยสำเร็จเลย คุณเคยรู้สึกว่า ฉันทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จเลย แต่วันนี้คาเรนอยากจะให้คุณลองคิดใหม่นะคะ คุณจำเรื่องราวของโยเซฟได้ไหม เขาเคยเป็นทาสที่ถูกขายในอียิปต์ แล้วคนที่ซื้อเขาไว้เนี่ยก็คือคนที่ชื่อโพทิฟานั่นเองนะคะ ที่เราก็สามารถเห็นในปฐมกาลบทที่ สามสิบเก้า นะคะ ในข้อแรกนะคะ บอกว่าโพทิฟาเป็นใคร บอกว่าโพทิฟาเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหาร แล้วก็เป็นขุนนางคนหนึ่งของฟาโรห์ โห เป็นฐานะที่ค่อนข้างสูงมากเลย แล้วเราก็มาดูข้อสองต่อกันเลยนะคะ ที่บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยเซฟ และทรงอวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นในบ้านของเจ้านายชาวอียิปต์ ก็คือบ้านของโพทิฟานั่นเอง มันน่าสนใจนะคะ ที่ในนี้ไม่ได้บันทึกไว้ว่าเพราะทักษะอันล้ำเลิศของโยเซฟ หรือว่าเป็นเพราะ skill การเป็นผู้นำ หรือว่าโอ้โห management skill อย่างเป๊ะ หรือว่าแบบความเฉลียวฉลาดของเขา หรือว่าโหวิธีคิดสร้างสรรค์ของเขา เขาจึงประสบความสำเร็จไม่ ในที่นี้เขียนว่าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับโยเซฟ ในข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เราก็จะเห็นว่าเมื่อนายหรือว่าโพทิฟานั่นเองนะคะ เห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยเซฟ และองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานความสำเร็จในทุกสิ่งที่โยเซฟทำ อ่า เราก็มาเห็นว่าโพทิฟาเห็น อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งโพทิฟาไม่ได้เป็นผู้เชื่อ เขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้า สอง เขาเป็นคนที่มีการศึกษา มีตำแหน่งที่สูงมาก แต่เขาบอกว่าเขาเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยเซฟ เขาก็เลยประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ อันนี้แสดงว่าสิ่งที่โยเซฟทำนั้นก็คือมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จแบบธรรมดา แต่ว่าเป็นความสำเร็จที่เหนือธรรมชาติหรือว่าแบบ extraordinary ไปเลยอะค่ะ ที่ทำให้โพทิฟาที่ไม่เป็นผู้เชื่อนั้นเห็น แล้วน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในนี้นะคะแม้แต่โพทิฟาเองเขาก็ยอมรับ ไม่ใช่เพราะความฉลาด ไม่ใช่เพราะทักษะ ไม่ใช่เพราะอะไรทั้งสิ้นของโยเซฟ เขาจึงประสบความสำเร็จ แต่เขาเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเขา และเขาก็ประสบความสำเร็จ และวันนี้ก็อยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณรู้สึกว่า ฉันทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จ อยากให้คุณลองคิดใหม่ค่ะว่า ถ้าคุณเป็นคนที่รับเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของคุณ พระเจ้าองค์เดียวที่สถิตอยู่กับโยเซฟ ที่ให้ความโปรดปรานให้กับโยเซฟ ที่ทำให้โยเซฟประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าองค์เดียวนั้นอยู่กับคุณในวันนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือทำ คุณสามารถที่จะคาดหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่เพราะตัวคุณ แต่เพราะผู้ที่อยู่ในตัวคุณนั่นเองค่ะ